คุณผู้ชมคะรายการเที่ยวกันป่ะทริปนี้ปิงปองและทีมงานยังอยู่กันที่เกาะล้านพัทยาค่ะเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยปิงปองได้พาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมสนุกๆทั้งพายเรือคายักใสไปดูถ้ำลับที่หาดทองหลางดำน้ำดูปะการังที่เกาะล้านแล้วก็ไปเล่นสวนน้ำสนุกๆกับซิลพัทยาปิงปองและทีมงานเนี่ยต้องขอบคุณและก็แนะนำคุณผู้ชมเลยนะคะว่าใครที่กำลังมองหากิจกรรมสนุกๆต้องซิลพัทยาเท่านั้นค่ะ แล้วปองก็ยังติดค้างคุณผู้ชมอยู่ว่าจะพาไปดูที่พักรีสอร์ทสวยๆ และตอนนี้ค่ะคุณยุ้ยก็รอต้อนรับเราอยู่แล้วที่ท่าเรือส่วนตัวของรีสอร์ทพร้อมจะเจอกับรีสอร์ทที่มีหาดส่วนตัวกันหรือยังคะ ไปค่ะไปชมกันเลยกับซานาดูบีชรีสอร์ทเกาะล้านค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกกันไปค่ะว่าถ้าใครมาเกาะล้านนะปิงปองมีรีสอร์ทมาแนะนำค่ะรีสอร์ทที่ได้ feel ความเป็นแบบว่า private ส่วนตัวสุดๆนะคะเราเราอยู่กันที
ซานาดูบีชรีสอร์ทค่ะ
่ นี่ค่ะอยู่กับพี่ยุ้ยคนสวยนะคะจากซานาดูบีชรีสอร์ทเราอยู่กันที่หาด
ค่ะ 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 แสมค่ะ
หาดแสมนะคะคือถ้ามองไปเนี่ยข้างหลังมันเป็นหาดส่วนตัวคุณผู้ชมที่นี่นะปิงปองแนะนำมากๆความพิเศษของรีสอร์ทที่นี่ค่ะซานาดูบีชรีสอร์ทคืออะไรคะ
ค่ะ ชายหาดส่วนตัว ความเป็นส่วนตัวค่ะ เหมาะกับการพักผ่อน
อืม
ค่ะ แล้วก็จำนวนห้องพัก มีห้องพักจำนวนเยอะ ทางเราอ่ะจะเน้นเรื่องความสะอาด
อ๋อ
ค่ะ ของโรงแรมนะคะ ถ้าลูกค้ามาก็คือได้บรรยากาศ เดินออกมาแค่นิดเดียวค่ะ จะถึงชายหาดโรงแรมเลย
โหได้ทั้งหาดส่วนตัวนะอันนี้คือแบบรับประกันเลยเพราะว่าเมื่อวานแอบมาเดินแบบถ่ายรูปนิดนึง
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> ถ่ายรูปแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะความเป็นส่วนตัวของหาดแล้วก็ห้องมีให้เลือกหลายแบบ
ใช่ค่ะ
ห้องเรามีแบบไหนบ้างคะแบบ
ของเราจะเป็นสอง room type ค่ะ ก็จะเป็น Deluxe Room นะคะ มีทั้งหมด หกสิบเก้า ห้อง แล้วก็ Family Room ค่ะ
อืม
มีทั้งหมด สอง ห้อง
จริงๆก็มีให้เลือกนะคะคือใครจะมาเป็นแบบ
ค่ะ
Family ก็ได้หรือว่าแบบจะพาแฟนมาเดทอกหักได้ไหมอกหักแบบมา
ใช่ค่ะได้เลยค่ะ ยินดี
อ๋อยินดี <laughs> เพราะว่ามีพี่ๆทีมงานทีมงานแบบว่า
<chuckles> คอยดูแลอยู่ค่ะค่ะ
โนน่ารักมากเลยเมื่อกี้มากินอาหารเช้าแบบว่าทีมงานบริการดีมากค่ะทุกคนแล้วก็ ยังไม่หมดนะที่นี่คือยังมีกิจกรรมหน้าหาดให้เล่นเยอะมากแต่เดี๋ยวปิงปองจะพาไปดูค่ะความพิเศษของที่นี่อยากให้มาเพราะว่าเขาเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เฟสแรกเลยค่ะ
โอ้นี่ยาวไปเลยนะคือถ้ารัฐบาลออกมาสิบเฟสนี่ก็เข้าร่วมสิบเฟส
จนถึงปัจจุบันใช่ค่ะ ค่ะเฟสหน้าคือจองมาได้เลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวตอนนี้ไปดูล็อบบี้กันก่อนแล้วก็ที่นี่มีห้องสัมมนาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ มีค่ะ
มีแบบกี่ไซส์ยังไงบ้างอะคะ
เอ่อ ตอน ถ้าเป็น สามสิบ ท่าน ไม่เกิน สามสิบ ท่าน ก็จะอยู่ข้างล็อบบี้นี่เลยค่ะ ก็คือจะมีน้องต้อนรับอยู่ตรงนี้ค่ะสองท่านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอเปิดสิบแปดห้องค่ะหยอกหยอกหยอกที่ไม่มีตังค์จ่ายนะแต่ว่า
<laughs> รูดการ์ดได้ค่ะ รูดบัตรได้เนาะ
รูดบัตรอ๋อบัตรเต็มค่ะเติมเงิน
<laughs>
คุณผู้ชมคะซานาดูบีชรีสอร์ทเป็นที่พักติดริมทะเลที่มีบรรยากาศที่ดีสุดๆไปเลยค่ะหรือจะบอกว่าที่นี่เป็นที่พักเกาะล้านที่มีหาดส่วนตัวก็ไม่ผิดแต่ประการใดนะคะเพราะเพียงแค่คุณผู้ชมตื่นลืมตาขึ้นมาคุณก็จะเจอกับหาดทรายสีขาวสะอาดน้ำทะเลสีฟ้าครามแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือห้องอาหารเช้าติดทะเลไปเลยค่ะบรรยากาศเนี่ยโรแมนติกสุดๆเลยนะคะแถมอาหารเช้าที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆคุณผู้ชมลองดูวิวที่ปิงปองทานอาหารเช้าสิคะสุดจริงๆนะคะที่เนี่ยปองเนี่ยไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมซานาดูบีชรีสอร์ทเกาะล้านถึงติดอยู่ใน list ที่พักบนเกาะล้านอันดับต้นๆเพราะที่นี่สวยจริงๆค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้พี่ยุ้ยไปแนะนำห้องพักให้คุณผู้ชมดูกันดีกว่าว่าจะว้าวขนาดไหนไปค่ะ
เชิญค่ะ
โอ้ห้องใหญ่นะคะเนี่ย
ค่ะ ภายในห้อง ยี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ
อ๋อแต่นี้เป็นสามเตียง
ใช่ค่ะ เป็นห้องสำหรับ สาม ท่านนะคะ เป็น Triple Room ค่ะ
หนูนอนเลยได้ไหมคะหนูแบบหนูง่วงหนูรู้สึกว่าเออง่วงมาก
ได้เลยค่ะ <laughs> ค่ะ
สบายมากเลยอ่ะอันนี้คือความพิเศษคือเป็นห้องสามเตียง
ใช่ค่ะ เป็นห้องสำหรับ สาม ท่าน เหมาะสำหรับเพื่อนหรือว่าครอบครัวที่มาพักด้วยกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อืมก็คือจริงๆถ้าใครมาแบบแค่สามคนอ่ะไม่ได้อยากเปิดสองห้องก็อันนี้ได้
ใช่ พักด้วยกันได้เลยค่ะ
แล้วราคาล่ะคะ
ราคาถ้าเป็นโปรโมชั่นโรงแรมเนี่ย อาทิตย์ถึงพฤหัส ห้อง สาม ท่าน สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ
ค่ะ
ห้อง สาม ท่าน เอ่อ ศุกร์เสาร์นะคะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะ รวมอาหารเช้า
เป็น รวมอาหารเช้าที่หนูได้กินไปเซตใหญ่นั้นทั้งเซตเลยแค่อาหารเช้าก็คุ้มแล้วอะแล้วอันนี้คือรวมโปรแบบเราเที่ยวด้วยกันอีกไหมคะจะลดอีกไหม
เรียบร้อยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นโปรเราเที่ยวด้วยกันลดอีกค่ะ คิดจากราคาปกติ
ค่ะ อ่า
เราเที่ยวด้วยกันห้องนี้นะคะ จากปกติวันอาทิตย์ถึงพฤหัส หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เท่านั้นค่ะ
ฮะเดี๋ยวนะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบค่ะ
ไม่ไม่ได้พูดผิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดค่ะ
จากสามพันเหลือพันหก
ใช่ค่ะ ราคาที่ลูกค้าจ่ายนะคะ
โห
สามท่านรวมอาหารเช้า แถมได้คูปอง หกร้อย บาทด้วยค่ะ
จองเลยค่ะคุ้มมากแล้วถ้าจากแบบแฟนๆรายการ
ค่ะ
เที่ยวกันป่ะ อันเนี้ยค่ะลดไหมคะ
เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ค่ะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมี special ให้มีอะไรพิเศษพิเศษให้นะคะ อยากให้มานี่สามคน
ค่ะ
แต่ถ้าใครไม่อยากมานอนสามคนเดี๋ยวพาไปดูห้องอื่น มีอีกไหมคะมีอีกไหมมีอีกปะโอเคไปค่ะ
ค่ะมีค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูห้องอื่นกันต่อนะคะ
จ้า
คุณผู้ชมคะซานาดูบีชรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทที่ได้รับแรงบันดาลใจในการตกแต่ง จากรูปแบบของตึกในกรุงริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิลค่ะ ที่นี่เน้นสีสันสดใสเพื่อให้คนที่มาพักเนี่ยได้สนุกกับการเลือกสีห้องของตัวเอง โดยทุกห้องเนี่ยเขาจะมีความกว้าง แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน อย่างห้องที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ เป็นแบบพักสามท่าน เป็นห้องที่สามารถเปิดระเบียงออกไปรับลมทะเลได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็ยังมีห้องสำหรับคู่รักที่มาพักกันเป็นคู่ มีทั้งแบบเตียงเดี่ยวหรือว่าจะเตียงคู่ก็มีไว้บริการนะคะ ยังมีอีกหลากหลายห้องเลยค่ะ เพราะว่าที่ซานาดูบีชรีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยเขามีห้องไว้บริการมากถึง เจ็ดสิบสอง ห้อง
เชิญค่ะ
โอ้
นี่เป็นเป็นห้อง deluxe สำหรับสองท่านค่ะ
ห้องนี้กว้างด้วย กว้างมากเลยอะทุกคน
<chuckles>
เหมาะกับแบบว่ามาเป็นคู่
ใช่ค่ะ
นอนเตียงเดียวกันมองวิว
ค่ะ
โอ้สวย ถามราคาดีกว่า
ค่ะ ห้องนี้นะคะ ถ้าเป็นโปรโมชั่นโรงแรม อาทิตย์ถึงพฤหัส หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่ะ
ฮะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
พันเจ็ด
รวมอาหารเช้านะคะ สองท่าน
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ มีบริการรับ รับส่ง
รถรับส่งที่ท่าเรือด้วย
ใช่ใช่ จากท่าเรือมาที่โรงแรมค่ะ เช็คอินเช็คเอาท์ศุกร์เสาร์นะคะ
อ๋อ
ราคาจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่านั้นค่ะ รวมอาหารเช้าเหมือนกันค่ะ
อืม อันนี้ยังไม่รวมเราเที่ยวด้วยกัน ถ้าเราเที่ยวด้วยกันก็ลดอีก
ถ้าเราเที่ยวด้วยกันก็ลดอีกจากราคาปกติ สองพัน บาทค่ะ เหลือที่ลูกค้าจ่าย หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ในห้องนี้เลย
ใช่ค่ะ รวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โห ดีค่ะ แนะนำอยากจะให้มาแล้วราคาไม่แพงด้วยเนาะแบบเบ็ดเสร็จบางทีแบบถ้ามาวันธรรมดาก็พันสองเองเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ โอเค ไปดูวิวกันดีกว่า ห้องนี้วิวสวยมาก
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะซานาดูบีชรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทติดทะเลที่มีชายหาดส่วนตัว แล้วก็มีห้องพักมากถึง เจ็ดสิบสอง ห้องเลยแหละค่ะ แถมแต่ละห้องเนี่ยก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยยังรู้สึกว่าห้องที่ปิงปองรีวิวไป ยังธรรมดาไปนะคะ นั้นไปดูห้องนี้เลยค่ะ รับประกันว่าคุณผู้ชมต้องว้าวเหมือนปิงปองแน่นอนค่ะ โห
สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้อง Family Room ค่ะ
ทำไมห้องนี้สวยจังเลยอะคะแบบ
<laughs> มองออกไปเห็นวิวทะเลค่ะโปรโมชั่นณช่วงนี้นะคะ
ทะเล
อาทิตย์ถึงพฤหัส สามพันหกร้อย บาท รวมอาหารเช้า ค่ะศุกร์เสาร์อยู่ที่
อืม
สี่พันหนึ่งร้อย บาทค่ะ
มันดีมากอ่ะมันดีต่อใจแบบเปิดมาเป็นวิวทะเลนอนชิลๆแล้วมีอันนี้ก็เป็นอีกห้องนึงเออ
ค่ะจะมีอีกห้องหนึ่งค่ะเป็นห้องนอน ห้อง Family ก็จะมีห้องน้ำสองห้องนะคะ อาบน้ำได้หนึ่งห้อง
สามพันหกได้สองห้องจริงถ้ามากับเพื่อนแล้วหารกันสี่ห้าคนนะ
ตกคนละไม่กี่บาทค่ะ แปดร้อยบาท
อืม คุ้มอาหารเช้าอีกดีมากเลยค่ะห้องนี้ปิงปองแบบ recommend นะคะแนะนำว่าจะต้องมา
<laughs>
ดีดีต่อใจ
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับห้อง Family Room ของทาง Xanadu Beach Resort จัดไว้เพื่อรองรับการท่องเที่ยวแบบครอบครัว ต้องบอกเลยนะคะว่าราคาหลักร้อยแต่วิวเนี่ยหลักล้านจริงๆค่ะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ต้องที่นี่เท่านั้น และนอกจาก Xanadu Beach Resort จะมีห้องพักที่มีหลากหลายรูปแบบแล้ว ยังมีห้องประชุมและห้องสัมมนาที่จัดไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกรุ๊ปหรือมาเป็นหมู่คณะอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามาที่ Xanadu Beach Resort เนี่ยที่เดียวได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ
ซานาดูบีชรีสอร์ทนะคะ recommend มากๆอยากจะให้มาแล้วโรงแรมนี้ไม่ได้มีดีแค่หาดส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาหารเช้าอร่อยนะแล้วก็พนักงานน่ารักอันนี้แบบชอบมากเลย
ค่ะ
service mind ดีมากนะคะแล้วก็ยังมีอาหารเย็นด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมอาหารเย็นจากซานาดูบีชรีสอร์ทกันว่าจะอร่อยขนาดไหนไปกินอาหารเย็นกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ไม่ไม่งั้นหนูจะกินลูกยอแล้วนะคะ
<laughs>
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือมื้อดินเนอร์ของเรา จริงๆมีเมนูอาหารเยอะมากนะอาหารไทยก็มีส้มตำฟิวชั่นเอ่อมีซีฟู้ดมีเยอะมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยวปิงปองค่ะจะขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณผู้ชมแบกรับภาระในการชิมเอง
ใช่ครับ
อ่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันก่อนเริ่มต้นที่เมนู
เมนูแรกนะครับ ขอเสนอกุ้งซอสมะขามนะครับ
กุ้ง
เราคัดสรรกุ้งที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะน้ำซอสนี่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านเหรอคะ
ใช่ครับผม เป็นสูตรของโรงแรมของเชฟเราเลย
เนื้อกุ้งคือเด้งมากอร่อยค่ะเมนูต่อมาค่ะ
รับประกัน ข้าวอบสับปะรดนะครับ เมนูนี้ก็เป็น
อืม
signature ของเราเลยนะครับ
ข้าวอบสับปะรด
ใช่ เป็นเมนูที่ลูกค้ามาพักกับรีสอร์ทเราแล้วจะต้องทานเมนูนี้นะครับ
ค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ ต้มยำทะเลเลยนี่
ต้มยำทะเล signature นะคะคือถ้าใครมาก็ต้องกิน
อันนี้ลูกค้าที่มานะครับจะต้องทานทุกท่านนะครับ ทุกโต๊ะที่มาใช้บริการของเราอ่า
ค่ะอันนี้เป็นกระพงทอดน้ำปลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม น้ำจิ้มของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่ง หนึ่งในเกาะล้านเลยนะครับ
อืม
มีโอกาสได้มาเที่ยวเกาะล้าน แวะมาที่
ค่ะ
Xanadu Beach Resort นะครับของเรามีทั้งอาหารเครื่องดื่มไว้บริการนะครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราอิ่มอร่อยกับมื้อสุดพิเศษที่ทางรีสอร์ทจัดให้แล้ว ปิงปองกับพี่ยุ้ยก็เดินมานั่งรับลมทะเลกันต่อ จิบค็อกเทลปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับทะเล เดินชิลๆชมความงดงามของเส้นทางถ้ำลับข้างรีสอร์ทเผลอแป๊บเดียวเนี่ยจะหมดวันแล้วนะคะ ความมืดมิดเข้าปกคลุมท้องฟ้าบนเกาะล้าน ก็ได้เวลาที่ปิงปองต้องออกหาพื้นที่ที่มีแสงสีและเสียงเพลง กับร้านนี้เลยค่ะ One More Bar at เกาะล้านค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้ปิงปองจะพาทุกคนมาท่องราตรีกันค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่คนทั่วเกาะล้านเขา recommend ว่าจะต้องมาและมาให้ได้เพราะว่าเต็มทุกวัน
ใช่ค่ะ
เราอยู่กันที่ One More Bar ค่ะ และกับพี่จอมคนสวยเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันมอค่ะ ทุกอย่างไม่มีวัน
โอ้อะมาวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะบอกก็คือมันไม่ได้เป็นแค่ผับไม่ได้เป็นแค่บาร์
ใช่เลยค่ะ
ไม่ได้มีแต่เหล้าเวลาใคร search Google เนี่ยคุณจะเห็นแต่แบบอ่ามา drink แต่จริงๆแล้วมีอาหาร
ค่ะอาหาร
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นค่ะ ปกติแล้วก็จะมีชาวต่างชาติ หรือว่านักท่องเที่ยวก็จะมาทานอาหารเย็นเหมือนกัน เพราะอาหารที่นี่รสจัด
อ๋อ อาหารเย็นเสร็จปุ๊บอะไรต่ออะไรต่อ
ดื่มต่อเลย
อาหารจริงๆแล้วมีเยอะมากเลยนะ แต่ว่าอันนี้พี่จ่อมเลือกมาแล้วว่าอยากให้ปิงปองชิม
ใช ที่มีอยู่คือส่วนมากลูกค้าจะชอบสั่งค่ะ
ก่อนดีคะ
อันนี้เป็นข้าวผัด เป็นข้าวผัดทะเล เป็นข้าวผัดทะเล
ค่ะ
อันนี้ส่วนอันนี้คือยำหอยนางรม
อันนี้ก็เป็นต้มยำกุ้ง
อันนี้ต้มยำกุ้งค่ะ หรือต้มยำทะเล ลูกค้าจะชอบสั่งต่างชาติก็ชอบสั่งอันนี้
ค่ะ
ส่วนอันเนี้ยคือเป็นยำปลาแซลมอนใส่วาซาบิ
ยำ
แล้วมันจะจัดจ้านมากค่ะ
จัดจ้านมากกะหล่ำป
ใช่และอันนี้กะหีล่ำปีคั่วน้ำปลาเป็นกับแกล้มอร่อยๆ
อ่า
ส่วนอันนี้คือปีกไก่ทอด ลูกค้าจะชอบสั่งค่ะ
อ๋อ เป็นเมนูที่แบบขายดีของร้าน
ขายดีตลอด
ไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เราชิมกันเลยดีกว่าค่ะมาเลยค่ะฝากรบกวนพี่จอมนิดนึงได้ไหมคะอ่าอันนี้ก่อนนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตักตักตักอันนี้ให้นะคะตักต้มยำ
คุณผู้ชมคะร้าน One More Bar at เกาะล้านเป็นร้านนั่งชิลกึ่งผับที่ต้องบอกว่าอาหารอร่อยมากๆค่ะ ใครที่ไม่ใช่สายปาร์ตี้จ๋าๆเนี่ยก็สามารถมากินอาหารได้นะคะ แต่ว่าต้องมาก่อนสองทุ่มนะ ถ้าอยากจะมากินอาหารอร่อยๆฟังเพลงชิลๆเพราะว่าถ้าหลังสองทุ่มแล้วเนี่ยปิงปองอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยสั่งชุดต่อไปที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ก็มาถึงลายเครื่องดื่มแล้วค่ะที่เป็นเครื่องดื่ม signature ของเรา
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือสายแข็ง เป็น signature ของทางร้าน
ค่ะ
ใครมาต้องสั่งตัวนี้ อันนี้คือต้องสายแข็งเท่านั้น
คือต้องกิน ยังไงก็ต้องกิน
ใช่เลย ต้องดื่มเลย
เรียกว่า
One More ค่ะ แรงเลยค่ะ แรงสุดเด็ด
แรงที่สุดในร้านและ recommend ว่าต้องกิน
ใช่ค่ะใช่
ชิมสักหนึ่งอันได้ไหมคะ
อันนี้ อันนี้น่าจะชอบสีนี้ อร่อยค่ะ อร่อย
แรงค่ะแรงมาก
แรงอะแรงมาทะเลอากาศร้อนต้องดื่มค็อกเทลค่ะ อันนี้มาการิต้า
ชิมทุกแก้วคอนเซ็ปต์เรา
ต้องชิมต้องชิมเลยค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็ม
เดี๋ยวท้ายเทปไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชมคะร้าน One More Bar at เกาะล้านเป็นอีกหนึ่งร้านที่ปิงปองเนี่ยอยากจะแนะนำมากๆถ้าใครได้มาที่เกาะล้านนะคะเพราะว่าเป็นร้านเล็กๆที่มีครบจริงๆค่ะอาหารก็อร่อยมีดนตรีสดให้ฟังมีเครื่องดื่มไว้บริการแถมเจ้าของร้านเนี่ยพี่จอมเขาดูแลลูกค้าดีมากน่ารักจริงๆค่ะดูแลดีทุกโต๊ะ คุณจะหาเจ้าของร้านแบบพี่จอมได้ที่ไหนคะเนี่ยถ้าไม่ใช่ร้านนี้และที่สำคัญเนี่ยเขาเข้มงวดมากในเรื่องของมาตรการการตรวจโควิดอย่างจริงจังสนุกขนาดไหนเนี่ยคุณผู้ชมลองดูเอาเองนะคะเพราะในขณะที่คุณผู้ชมได้เห็นความสนุกอยู่นั้นปิงปองได้ภาพตัดไปแล้วค่ะ
ยังไงก็ฝากร้านวันมอเกาะล้านด้วยนะคะ มาที่ร้านแวะมาหาหรือมาหาพี่ก็ได้ค่ะยินดีให้บริการ
เดี๋ยวหนูจะมาอีก
ยินดีเลยค่ะ
แต่ว่าไม่รู้จะภาพไหน สนุกแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้เต้นข้างหลังโตมากแล้วไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวขอ
ไปเต้น
ขอไปเต้นขอไปจอยก่อนนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าต้องขอขอบคุณทุกๆสถานที่บนเกาะล้านแห่งนี้ที่ให้เราได้มาถ่ายทำกันนะคะขอบคุณเจ้าของร้านใจดีทุกท่านขอบคุณพี่ๆพนักงานทุกคนจากใจจริงๆค่ะน่ารักกันทุกคนจริงๆนะคะและก่อนจากกันไปปิงปองต้องขอฝากเกาะล้านไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับใครที่อยากจะออกมาเที่ยวรับประกันเลยค่ะว่าถ้าปักหมุดตามรายการเที่ยวกันป่ะเนี่ยคุณผู้ชมจะสนุกและก็หลงรักเกาะล้านแน่นอนค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยปิงปองและทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ